สายชาร์จอยู่ไหน
น้องพิมพ์
คะ
วิ่งตึงตังอะไรเนี่ยลูก
หนูไม่หยิบ iPad ค่ะ
โอ้โห
ไปแล้ว
อุ้ยรีบตอบเมลลูกค้าก่อนดีกว่า โอ้ยน้องพริม
อะไรคะแคมูล
ก็หนูวิ่งตึงตังเสียงดังลั่นบ้านทำไมวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นั่นน่ะ
อ๋อหนูลืมน้ำค่ะหนูจะมาเอาน้ำ
โอ้โหดูทำไมไม่ค่อยๆเดินนะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วนะน้องพริม โอ้ย น้องพริมไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวอะไรคะแคมูล
ก็หนูน่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงตึงตังตึงตังตั้งกี่รอบเนี่ยไม่คุยงานไม่รู้เรื่องเลยนี่เราวิ่งลงมาทำไมอีกอะคะเนี่ย
ก็หนูหยิบแก้วไปแต่แก้วไม่มีน้ำก็เลยลงมาเติมน้ำค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมทำอะไรพึบพับพึบพับไม่ดูให้ดีก่อนนะ เนี่ยวิ่งอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยๆเดินนะเดี๋ยวตกบันไดหรอกวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบเนี้ย
อ้าว ตกบันได <laughs> แคมูลค่ะตลกแล้วหนูไม่ใช่เด็กน้อยนะคะที่จะตกบันไดไม่ใช่นัชชาอุ้ยลื่นตกบันไดหัวแตกแหม
นี่ ทำเป็นพูดดีไปถ้าเดินธรรมดามันก็ไม่ตกหรอกค่ะโตป่านนี้แต่ถ้าเกิดวิ่งปืดปาดปืดปาดอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าลื่นตกลงมานะจะรู้สึก
โอ้ยไม่ตกหรอกค่ะแคมูหนูโตแล้วนะคะมีวุฒิภาวะ
คอยดูโอ้ย
ไปเติมน้ำก่อนนะคะ
นัชชา โอ้โห นี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเล่นอะไรลูก
ของเล่น
หุยแบบนี้ไม่ได้นะเล่นก็ให้มันเป็นระเบียบแบบให้เฉพาะอยู่ตรงจุดที่หนูแล้วหนูเคลี้ยงไปทำไมน่ะกระจายเต็มบ้านเลยนี่ถ้าเกิดใครไปเหยียบทำไงล่ะมันจะเจ็บนะเนี่ยอย่างเงี้ยรู้ไหม โอ้ไปเก็บมาไปเก็บมาอย่าเคลี้ยงนะไปเก็บมาเร็ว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 ไปเก็บมา เก็บมาให้เรียบร้อยเล่นให้ดีนะ เอ้า ไปละนัชชา ป้ากวางบอกว่าให้มาเก็บให้มาเก็บดูดิบอกค่ะค่ะค่ะแล้ววิ่งไปเลยแล้วใครเก็บเนี่ยก็ต้องป้ากวางใช่ไหมบ่นทุกวันแบบนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกวันเฮ้ยไม่ใช่ครั้งแรกนะเนี่ย
อุ้ยมา กระตุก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  อ้าว แบตหมดแล้วอ่ะโอ้ย สายชาร์จอยู่ไหนเนี่ย สายชาร์จอ่ะ อ้าว สายชาร์จอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ข้างล่างแน่เลย ไก่ชาอยู่ไหน โอ้ย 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 โอ้ยเจ็บ
โอ้โหน้องพริมวิ่งตึงตังอีกแล้ว น้องพริม
โอ้
โอ้
ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้
ยตายแล้วตายแล้วน้องพริมเป็นไงบ้างเอาหัวแตกหรือเปล่าลูกหัวแตกหัวน็อก
ย โอ้ยไม่ใช่ค่ะโอ้
หัวเอาแขนหักหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอาแล้วเป็นอะไรอะลูก
ค่ะ ขาหักค่ะโอ้
ขาหัก
ย
นี่น้องพิม
โอ้ยเจ็บ
แม่บอกแล้วใช่ไหมเวลาขึ้นลงบันไดอะให้ค่อยๆเดินดีๆไม่ใช่วิ่งตึงตังตึงตังแบบนี้เห็นไหมตกบันไดเลยอะ
โอ้ย หยุดก่อนค่ะแคมูน หยุด หยุ ด
อะไรลูก
พาหนูไปโรงพยาบาลก่อนไหมคะแม่
โอ๊ยจริงด้วยเอาไปเอาลูกเอายังไงดีล่ะ
แม่พี่พิมพ์ขาหักเหรอ
โอ้ยนัชชา โอ้ยก็ใช่สิยังจะถามอีกขาหัก
โอ้ยเนี่ยนะแม่บอกแล้วอย่าวิ่งขึ้นวิ่งลงนัชชาดูพี่พิมพ์เป็นตัวอย่างเลยนะคะเนี่ยบันไดนะเดินดีๆอย่าวิ่งขึ้นวิ่งลงนะเดี๋ยวมันก็พลาดแล้วตกลงมาขาหักแบบเนี้ย
เค โอ้ยเคมูนค่ะปกติเนี่ยหนูก็วิ่งขึ้นลงบันไดไปร้อยๆรอบมันไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ
เอ้าก็100 รอบไม่เป็นไรนี่ไงรอบที่101เนี่ยก็ตกลงมาไง
ไม่ใช่ค่ะแคมูนหนูหมายถึงว่าเหมือนหนูเหยียบอะไรสักอย่างที่บันไดอะค่ะ
ฮะ เหยียบอะไรสักอย่างที่บันไดเหรอ มีอะไรอยู่ที่บันไดเหรอ ฮะ นัชชา
แย่แล้ว
นัชชา
อะไรคะแคมูน
นี่อะไรคะนี่อะไร
เฮ้ย นี่มันของเล่นนัชชาชัดๆเลยนี่คะ
ใช่มันอยู่ตรงบันได
นัชชา
นี่แหละที่หนูเหยียบแล้วตกลงมาก็คืออันนี้แหละเนี่ยดูสิหักด้วย
โอ้ย โอ้
นัชชาป้ากวางบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาเล่นของเล่นนะให้เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
มีล้อด้วย นั่นสินัชชา
เนี่ย พูดปากเปียกปากแฉะเป็นร้อยร้อยรอบเลยป้ากวางต้องคอยเก็บให้หนูปลากระจายทั่วบ้านแล้วนี่เป็นยังไงป้ากวางบอกแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวมันอันตรายเนี่ยแล้วพี่พิมพ์ก็เหยียบแล้วตกลงมา
หนูไม่ได้เล่นที่บันได
ไม่ได้เล่นที่บันไดอะไรก็มันอยู่ที่บันไดแล้วถ้าไม่ใช่นัชชามันจะใครก็มีนัชชาเล่นอยู่คนเดียวหยิบอยู่คนเดียวอันเนี้ย
หนูไม่ได้เล่นที่บันได ไม่ได้เล่นที่บันได
อุ้ย ร้องไห้อีกแล้วนัชชานี่หนูผิดหนูก็ต้องยอมรับผิดสิคะ
ใช่นัชชาคราวนี้ป้าต้องลงโทษหนูเพราะว่าหนูทำพี่พิมพ์ขาหัก
หนูไม่ได้ทำ
โถนัชชาถ้าไม่ใช่หนูทำแล้วใครจะทำอีป้อมเหรออีป้อมจะหยิบของเล่นหนูไปไว้ที่บันไดเหรอหืม
ใช่อีป้อมเนี่ยเหรอจะไปหยิบของเล่นนัด เฮ้ย
บึ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โหนะคะ ของเล่นไม่เก็บอีกแล้วอะ อุ้ย เล่นไม่ยอมเก็บทุกทีเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่นอีกแล้วโอ้ยตายละ โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
ก็บอกแล้วว่าหนูไม่ได้ทำแน่แน่
โอ้ โห นัชชาป้าขอโทษนะก็ป้าก็นึกว่าเป็นหนูไงก็นี่มันของหนูแล้วปกติหนูเล่นแล้วเธอไงโอ้ขอโทษนะ
หนูก็โดนดุก็เลยสิ
ขอโทษนะ
เออใช่ใช่นะชาพี่พิมก็ขอโทษที่เข้าใจหนูผิดโอ๊ย อีป้อม
ป้าป้ามโดนดุ
ป้อมโดนดุเลยป้าป้อมเนี่ยผิดเลยนะเนี่ย
โดนดุเลยเนี่ย